อ้าว สวัสดีครับคุณผู้ชมและเพื่อนๆทุกๆคน ในวิดีโอนี้เรามารีวิวกันว่าโรงแรมที่ผมพักอยู่ตอนนี้ที่สิงคโปร์เป็นยังไงบ้าง คุ้มราคาไหมโรงแรมนี้ มาดูกันครับทุกคน โอเค สวัสดีครับทุกคน โรงแรมที่ผมพักอยู่ชื่อว่า Capri by Fraser China Square Capri เป็นโรงแรม4 ดาวแถวย่าน Chinatown ของสิงคโปร์ ที่ผมเลือกพักที่โรงแรมนี้เพราะว่าสะดวกจริงๆครับ โรงแรมกับสถานีรถไฟใต้ดิน Chinatown ห่างกันแค่ 3 นาทีนะครับ และดีอย่างคือว่าสถานีมีรถไฟใต้ดิน 2 สายที่ผ่านครับ มีสายสีม่วงและสายสีน้ำเงิน ซึ่งเปิดโอกาสให้ผมเดินทางสะดวกครับ นอกจากนั้นผมคิดว่าบริเวณของโรงแรมนี้น่าเดินเล่นครับ มีร้านอาหารหลากหลาย และตึกที่น่าถ่ายรูป เพราะว่าเป็นตึกสมัยเก่าแก่สไตล์โบราณไชน่าทาวน์ครับ
Summer's night. But you fell in love with me, watching Casablanca. When you dance with me, the pedal fence, it makes Camel look cafe. You're hiding the shadows from the spies. Moroccan moonlight in your eyes, making magic at the movies in my own Chevrolet. Oh, a kiss is still a kiss in Casablanca. But a kiss is not a kiss without your side.
โอเค ตอนนี้มาดูกันว่าห้องที่ผมพักอยู่เป็นยังไงบ้างครับ โอเคครับ ทุกคนมาเริ่มต้นกันที่ประตูเข้าของห้องนะครับ ตรงนี้ และซ้ายมือเราจะมีไมโครเวฟนะครับ ไมโครเวฟและข้างล่างมีตู้ อ๋อ ช้อนส้อมมีด และผมคิดว่านี้ตู้เย็นนะครับ เออ ใช่ครับ โอเค เขาไม่แจกอะไรเนาะ ไม่มีน้ำ แต่ว่าเหตุผลที่เขาไม่ให้น้ำขวดน้ำคือว่าในโรงแรมนี้เขามีน้ำฟิลเตอร์ เพราะฉะนั้นดีกว่าขวดน้ำใช่ไหม โอเค และฝั่งนี้ก็มีอีกเครื่องกาแฟนะครับ ที่อุ่นน้ำชากาแฟน้ำตาลอะไรแบบนี้เนาะ แล้วข้างบนตรงนี้ ก็คิดว่าไม่มีอะไรมากมายนะครับ ไหนมาเช็คกัน อ๋อ มีแก้ว โอเค แล้วผมเช็คแล้วตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับ
ผมลืมบอกว่าใต้อ่างล้างจานมีอีกถังขยะครับ
อ๋อ ผมลืมเช็คตรงนี้ มีผ้า จาน กับหม้อนะครับ ถ้ามีใครอยากทำอาหารในห้องครัวนี้ทำได้นะครับ อุปกรณ์ครบ โอเค ตอนนี้มาดูห้องกันครับทุกคน และผมอยากเพิ่มบอกว่า 2 วันแรก ตอนนี้วันที่ 2 ละ 2 วันแรกเขาอัปเกรดผมเป็นห้องนี้นะครับ ห้องนี้ใหญ่กว่า เขาอัปเกรดผมเพราะว่าตอนนี้โรงแรมไม่มีที่พัก fully book เลย เพราะฉะนั้นเขาต้องอัปเกรดผม 2 วันแรกนะครับ วันที่ 3 กับ 4 5 6 ผมต้องย้ายไปห้องเล็กกว่านี้นะครับ ผมคิดว่าแต่ว่าผมจะถามพนักงานอีกครั้งหนึ่งวันนี้หรือพรุ่งนี้นะครับ นี่มีอีกตู้หนึ่งนะครับ ห้องนี้จริงๆ ผมคิดว่าตู้เยอะมาก <laughs> ค่อนข้างจะเยอะ โอเค กระเป๋าผมที่วางเท้า <laughs> จริงๆผมไม่รู้นะ ที่วางเท้าหรือไม่ใช่สำหรับผม อันนี้เป็นที่วางเท้า กระจกฝั่งขวานะครับ มีอีกตู้ มีเซฟ และสำคัญที่สุด ที่เป่าผมก็มีนะครับ ผมคิดว่าตรงนี้ไม่มีอะไรผมเช็คมาแล้ว ถ้าจำไม่ผิดนะครับ และในตู้นี้มีอะไรอีกที่รีดผ้ากางเกงของผม <laughs> และในภาษาไทยแบบนี้ เรียกว่ายังไงผมไม่แน่ใจ ถ้าแบบนี้ก็มี <laughs> ในโรงแรมนี้อ๋อและรองเท้าด้วย ใช่ไหมครับ เย่โอเค และข้างหลังของผมเป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำดีไซน์ผมคิดว่าน่าสนใจอยู่เหมือนแปลกๆดีเนาะครับทุกคน มันเหมือนอยู่ในห้องเลยใช่ไหมครับ โอเคมาเริ่มต้นกันตรงนี้มีสองกระจกกระจกเล็กไหนฮัลโหล <laughs> กระจกใหญ่และจริงๆก็มีไฟนะครับไหนผมเปิดไฟของกระจกนะครับ สักครู่เปิดซ้ายมือตรงนี้นะครับ mirror มาเปิดนี่ด้วยนะครับ โอเค อ๋ออันนี้ระบบแอร์นะครับ โอเค ตอนนี้กระจกมีไฟแล้ว คิดว่าเท่ดีดีไซน์ของห้องนี้นะครับ ถ้าของแจกมีอะไรบ้าง ก็มีครีมนี้กับพวก ที่ <laughs> ถ้าอาบน้ำและไม่อยากให้ผมเปียก อันนี้เหมือนหมวก เรียกว่ายังไงในภาษาไทย <laughs> มีอันนี้ ก็ sewing kit เย็บ มีอะไรอีก ก็ ถุงอะไรแบบนี้เนาะ และแปรงสีฟันนะครับ ผมคิดว่าดี และมีอีกผ้าสำรองด้วยนะครับ และถ้าเราหันมา 180 องศาข้างหลัง ฝั่งขวาตรงนี้ เรามีห้องอาบน้ำนะครับ อันนี้เขาไม่แจกผมเอามาเอง แล้วอันนี้เขาแจก และที่อาบน้ำอันนี้ หอมดีอยู่ Rom Body Wash สองอันนี้ผมคิดว่าหอมปกติแต่อันนี้หอมมากเลย และผมชอบว่ามัน มี rain shower ใช่ไหมครับ ดีดีมาก น้ำแรงน้ำอุ่น perfect และฝั่งซ้าย เรามีห้องน้ำนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมาย ปกติสะอาด ดีดีมาก โอเค และถ้าเราหมุนมาหันมา 180 องศาอีกครั้งหนึ่ง เราก็เห็นห้องแล้ว ฝั่งซ้ายที่นอน ที่ นุ่มมากนะ ผมคิดว่าสำหรับผมเกือบนุ่มเกิน แต่ว่ากำลังดีอยู่กำลังใช้ได้อยู่ และฝั่งขวา เรามีอีกที่นั่งทำงานได้เรียนได้ กว้างอยู่ ผมชอบมากเลย แล้วผมก็ชอบที่เขาแบบมี ที่เสียบปลั๊ก international เยอะมาก USB อันนี้ไม่ใช่ USB นี่ HDMI สำหรับโทรทัศน์ แต่ว่า ตรงนู้น USB ก็มีนะครับ และวิวจากห้อง ไม่ พิเศษเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเราอยู่ไม่ค่อยสูง ชั้น 7 เองครับ แต่ว่าก็สวยอยู่ใช้ได้ ผมคิดว่า โอเค ห้องทัวร์ ก็เสร็จแล้ว <laughs> ตอนนี้ ผมจ่ายคืนละ 160 ดอลลาร์ประมาณนั้น นะครับสำหรับห้องนี้และสำหรับสิงคโปร์และสำหรับที่พักแบบเซ็นทรัลมากๆอยู่ในเมืองเลย ได้ใช้ได้ผมคิดว่าใช้ได้ ค่อนข้างแพงแต่ว่าใช้ได้นะครับ และสมมติผมต้องเปลี่ยนห้องจริงๆพรุ่งนี้จากห้องนี้ downgrade ไปห้องเล็กกว่านี้ที่ผม book มา original ผมจะถ่ายอีกครั้งหนึ่งนะครับ และเราจะเปรียบเทียบกันว่าห้องนี้กับห้องเล็กจะแตกต่างกันยังไงครับทุกคนชั้น 17 ผมคิดว่า 16 หรือว่า 17 มี สระว่ายน้ำกับจิมนะครับ มาดูกันว่าวิวจากที่นั่นจะเป็นยังไงบ้างครับ
Door is closing. 13th floor. Going down.
ถึงสระว่ายน้ำแล้ว ผมคิดว่าสวยดีนะครับทุกคน สวยดีและกว้างอยู่ไซส์ดีเนาะสำหรับแบบอยู่ในเมืองบนตึกนะครับ ผมคิดว่าดีอยู่ บรรยากาศดีมากเลยกับวิว และมีต้นไม้ด้วย สวยดี อ๋อ ฝั่งนี้ก็มีที่นั่งเหมือนกันเลย เหมือน mirror symmetric <laughs> เหมือนกันเนาะ โอ้ แต่ว่าวิวสวยมากเลยจากที่นี่ ฝั่งนี้ ว้าว โอเค มาดูกันว่าห้องจิมฟิตเนสเป็นยังไงบ้าง สวัสดีครับจากห้องฟิตเนสนะครับทุกคน โอเค ผมถามพนักงานเมื่อวานและเขาบอกว่าตกลงผมไม่ต้องเปลี่ยนห้อง ผมก็ดีใจมากนะครับ ที่ผมได้ห้องที่ใหญ่หน่อย upgrade free แล้วก็เสียดายนิดหน่อยที่ผมเปรียบเทียบไม่ได้ในวิดีโอนี้ ว่าห้องที่ผม book มาเป็นยังไงจริงๆใช่ไหมครับ แต่ว่าตอนนี้ผมก็อยากบอกว่าขอบคุณมากนะครับสำหรับชมวิดีโอนี้ ถ้ามีใครชอบวิดีโอนี้ขอกดไลค์หน่อยนะครับ และถ้าใครยังไม่ subscribe subscribe ได้นะครับ ผมหวังว่าจะลงคลิปแบบนี้อีกเยอะนะครับในอนาคต โอเคมาพบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับทุกคน สวัสดีครับว้าว